สวัสดีจากปากใต้จ้ามาถึงแล้ววัดเจดีย์ ไอ้ไข่ค่ะทุกคนใครมาที่นครศรีธรรมราชต้องมาขอพรไอ้ไข่เลยค่ะใครเคยมาแล้วคอมเมนต์มาหน่อยจ้า
อันนี้คือองค์ดั้งเดิมเลยนะครับใครดูอยู่พิมพ์ขอพรได้เลยนะครับเมื่อกี้ถามพี่เข้ามานะเขาบอกว่าอะไรนะเรา
ไอ้ไข่เป็นเด็กวัดที่ติดตามหลวงปู่ทวดมาแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะ
อ๋อเคยเป็นเด็กวัดที่นี่
ใช่อันนี้คือเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมานะ
การแก้บนเขาจะเอาไก่แล้วก็กับประทัด
ไก่กับประทัด เพราะว่าไอ้ไข่ชอบ
มีชุดทหารด้วย
ใช่
อธิษฐานยังขอยังเนาะพูดหน่อยนี่เนาะ
สายมูอย่างเดียวสายมู
สายมูสายมู
ขอพรทุกทีที่ขอพรได้ค่ะเธอฟังเด้อ32ใจเย็นๆยานอีหยังว่าท่านได้อ่านซ้ำหนึ่งเด้อเป็นคนเจ้าชู้
ฟังเด้อ ใจเย็น เอ้ยเอาไปเขียนไว้สัตว์อีหลีเอาทุกอย่างจริงๆสองคนนี้เฮ็ดจังได
ลูกบ้างเลย
โอ้รูปเลย <laughs> แลดูจริงจังเนาะเรื่องนี้เนาะ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวัดดังนะคะของนครศรีธรรมราชใครมาแนะนำเลยนะคะ Thailand Fin World เดี๋ยวพาทุกคนไปขอพรกับไอ้ไข่กันค่ะวันนี้จ้า
เดี๋ยวไปดูด้านในกันวันนี้เขาก็แก้บนอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่
หูใหญ่มากนะทุกคนนะเห็นไหมอันนี้คือแค่ทางเข้าด้านหน้านะ <laughs> สิขออย่างเนาะ
นี่นะมาขออย่าง
ขอให้ถูกเลขกับมาขอให้ตัวเองดัง
พกรัก อุ้ย
อุ้ยเขาให้ตัวเองดังคุณนะ
โอเคโอเคเฮ้ยทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่าเอน่าจะดังไหม
ดังแถบบ่
ไปตาม
<laughs>
ถามพี่เขามาเมื่อกี้ทำไมถึงถวายไก่กันเพราะว่า ไอ้ไข่ชอบไก่แล้วก็ชอบประทัดส่วนมากเขาจะบนด้วยไก่กับประทัดกัน
อ๋อ อุ้ยเฮลินามีบ่ละไก่กับประทัด <laughs> มี อธิษฐานยังขอยังเนาะพูดหน่อยนี่เนาะ <laughs> นี่อธิษฐานก่อน บริจาคเดี๋ยวเราจะมาเอาดอกไม้นะครับไปบูชาไอ้ไข่นะเงินทองเอาอย่างละอันก็ได้มั้งโอ้เงินโพทอง
จะได้มีเงินทั้งทอง
นี่นะเอาหยิบมาคนละอัน
นี่ไง
เอาขึ้นหนีเฮ้าเหรอ <laughs> ยังหยาดเสีย
เฉียดหนีเพิ่นมากเพิ่นว่าเสียดอกเฮากับสิแนมหาโตอยู่ถ้าเฮาลงกันเธอมาให้เพิ่นประกาศชื่อเด้อว่าดาวฟินเวอร์อยู่ไส
บ่ต้องอยู่ซื่อๆอยู่หม่องอยู่ก็ทีบ่เสียดอกไว้
ประกาศเด้อเอ้ยดาวฟินเวอร์อยู่ไสมาหาแน่ว่าจังสิอันนี้มาเปลี่ยนเฮามันบ่ซื้อ
<laughs>
เพิ่นเอาอันซื้อของเฮาไปแหม
เอาไปปักเงินก่อนปักเงินก่อน
ของที่ท่าน
ปักเงินก่อน
ของที่ท่านนำมาแก้บนนำมาไหว้ขอพรนะครับเดี๋ยวให้ท่านนำของไปวางที่ศาลาซ้ายมือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
อันนี้จะได้มีเงินมีทอง ไปน่ะปักเงินต่อเฮาจะได้มีเงินหลายๆ
สายมูอย่างเดียว
สายมูสายมู <laughs> เอาทุกดอก
ขอพรทุกทีที่ขอพรได้ค่ะประวัติของไอ้ไข่เนี่ยค่ะ
ก็มีคนเล่าต่อกันมาว่าเป็นเด็กวัดที่นี่
เป็นเด็กวัดที่นี่เหรอคะ
อ๋อเป็นเด็กวัดคือเขาเล่าต่อมาว่าเป็นเด็กวัดที่นี่
มาอาศัยอยู่ที่นี่เหรอคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเมื่อกี้ถามพี่เข้ามานะเขาบอกว่าอะไรนะเรา
อ๋อ ไอ้ไข่เป็นเด็กวัดที่ติดตามหลวงปู่ทวดมาแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะ
อ๋อเคยเป็นเด็กวัดที่นี่
ใช่อันนี้คือเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมานะ
ตามไปดาวด้วยเลยนะเด้อ
ก็ต้องว่าซาเนี่ยดู
ว่าซาซาเนี่ย <laughs> ถาน้องน้ำ
โอเคโอเค
สายมูสายมูของแท้
ถ้าสวดอรหังได้บ่อรหังสัมมานี่ถ้าสวดได้บ่
บ่ได้เอาโอเคนะ
โอเคโอเค อรหัง
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
สัมมาสัมพุทโธ
ภควา
ภะคะวา
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับตรงข้างหน้าเรานี่คือ ไอ้ไข่นะทุกคนนะ
นี่ค่ะทุกคนเรามาขอพรไอ้ไข่นะคะ วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปขอพรไปด้วยกันนะคะ
นี่ครับเราได้แผ่นทองมาแล้ว
แผ่นทองมาจะไปปิดทองไอ้ไข่
เดี๋ยวเราจะไป ปิดทองเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเห็นไหม
พี่เขาบอกว่าอันนี้องค์ดั้งเดิมเลยนะ
อันนี้คือองค์ดั้งเดิมเลยนะครับใครดูอยู่พิมพ์ขอพรได้เลยนะครับเป็นชุดทหารพรานนะครับ เรื่องเล่าของไอ้ไข่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้พี่ดาว นี่ครับมาขอพรไปด้วยกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาติดองค์รอบๆนี้ตรงครับ จริงๆมีหลายองค์นะรอบๆนี้นะ
ใช่
เนี่ยเขาจะเป็นชุดทหารนะไอ้หน้าติดยังแบะเลย โอ้สายมูตัวหน่อยเอา
ทุกคนตรงนี้คือไก่เยอะมากค่ะทุกคนไก่ที่เขานำมาถวายไอ้ไข่นะคะ นี่ส่วนมากเขาจะเอาไก่แล้วก็ประทัดมาถวายไอ้ไก่
ไอ้ไก่
ไอ้ไข่นะคะ
ก็คืออะไรนะการแก้บนเขาจะเอาไก่
ไก่กับประทัด
แล้วก็กับประทัด
เพราะว่าไอ้ไข่ชอบ
มีชุดทหารด้วย
ใช่
มีชุดทหารด้วย
ป้า
เต็มเลยอ่ะ
ทุกคนว่ากี่ตัวเนี่ยเป็นพันพุ่นเลยนี่
อ๋อนี่เศรษฐีไก่เงินล้านนำโชคไทยหน้าบนไหนสิมาแก่วะ <laughs> วุ้ยตัวใดเลข6โตคนเด้
บ่เราบ่ได้ขอ
ป้า
ขออย่าง
ขอแต่เลขสองตัว
บ่
บอกขอหน่อย
<laughs> ขอหน่อย
ถ้าบ่เราบ่ได้แล้วก็แปลว่าเราบ่ได้เอามาให้แม่นบ่
เออบ่เป็นหยังถ้าบ่ได้บ่เป็นหยังแต่ถ้าได้เขาก็อยู่แถวๆนี้แหละ
กำลังเครียดอยู่ได้
ก็แล้วเขียนว่าสิเฮ็ดจังได๋
เครียดว่าสิเอาไก่มาจังใด
อีหลีบ่
ยันบ่ได้เอาไก่มา
ย่าน บ่เป็นหยังดอกโอ้ยเดี๋ยวจังซี่
คือ ถ้าเธอบนเธอต้องมาแต่ถ้าเธอบ่บนบ่เป็นหยัง
เออเฮาบ่ได้บนเฮาขอซื่อๆ
ขอซื่อๆ
บ่เป็นหยัง
ถ้าบนน่ะแปลว่าหยัง
ถ้าสมมติว่าเอดีนาว่าถ้าถือซองโตแล้วสิเอาไก่มาถวายเอดีนาก็ต้องเอาไก่มาถวายสมมติว่า
จัดพิธีขอ เอน่าบ่ได้สัญญาแม่นบ่
เอดีนาบอกว่าขอให้ถือเลขซองโตซื่อๆก็คือบ่ต้องถวายไก่เพิ่น
แม่น บ่ขอซื่อๆแม่นบ่
แต่ถ้าสำเร็จขึ้นมาเอดีนาอยากถวายไก่ก็เอามาไก่มาถวาย
ไม่เอาไก่มาถวาย
โอ้ยก็อยากเอาไก่มาถวายคือกัน
อ๋อ
เครียด
เป็นมามัน
<laughs> ว่าอยู่เครียดเรื่องหยัง
เครียด บ่ท่านสำเร็จซ้ำเครียดเรื่องไก่แล้วค่ะทุกคน
<laughs>
สิเอาไก่มาถวาย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ต้องย้าน
บ่เป็นหยัง
บ่ต้องย้าน
อ๋อจะเอาไก่มาถวาย
โอ้
<laughs>
การถวายไก่คือเฮาสำเร็จแล้วเฮามาถวาย เธอสำเร็จแล้วบ่
ยัง
ยังนั่นล่ะ
ใจเย็นบ่ทันฟ้าว <laughs> อู้เยอะมากเลยนะคนที่บนได้
บ่ทันฟ้าว ป้ามีทั้งไก่ตัวเล็กตัวใหญ่เต็มเลยค่ะทุกคนขาพุ่นจากพุ่นนะโอ้ย
อันนี้แค่เล็กๆนะมันมีทุ่งใหญ่กว่านี้อีก
แล้วตรงนั้นก็คือตรงที่เขาจุดประทัดกัน
นี่ครับอันนี้คือวัดเจดีย์นะครับหรือว่าวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับอยู่ที่อำเภอศรีชนนะครับใหญ่มากเห็นไหม
นครศรีธรรมราชจ้า
ใครอยู่นครศรีธรรมราชบ้างครับกดบวก1มา
คอมเมนต์มาหน่อยจ้า
ตรงนี้คือที่เขามาบนกันนะ
ใช่เขาบนแล้วเอาของมาถวายนะคะนี่
นี่ครับมาแก้บนเต็มเลย
มีทั้งชุดทหารนะคะประทัดไก่นะคะเต็มเลยนะคะนี่แล้วก็ของเล่น
เป็นพื้นที่สำหรับแก้บน
ใช่
เปล่าสองอย่างเลย
เอาทั้งดวงให้เอาทั้งเซียมซี
ไอ้น่าเขย่าเลย
32
32เดี๋ยวให้ดาวอ่านให้ เอาสิได้เลขหยัง 1
1
0
0 2
2บ่
102
มันสิได้อีกแล้วบ่ย่างออกไปนี่
32 32
ได้ยัง
45
ป้าเดี๋ยวไปอ่านดู
ของเฮาดวงดีการงานก้าวหน้าปัญญาดีฉลาดหลักแหลม
โอ้
ใจสู้ไม่ถอยก้าวหน้าตลอดเวลามีคนคอยช่วยเหลือโชคดีมีลาภเจริญรุ่งเรืองกำลังพระเคราะห์ได้เลข45ถือว่าเป็นเลขดีเป็นเลขแห่งความสำเร็จเลขหนึ่งชีวิตมักจะมีโชคอยู่เนืองๆมักจะประสบความสำเร็จอันไม่คาดหวังอยู่บ่อยๆสติปัญญาแจ่มใสดีและจะได้รับความร่วมมือจากทุกวงการเป็นอย่างดีอุ้ยใบเฮาดีแห่งซ่า
อันของเอเลนาเบิ้งเลขไหน32
32
<laughs> ฟังเด้อ
ฟังเด้อ32ใจเย็นๆอยากอีหยังบ่ทันได้อ่านซ้ำหนึ่งเด้อเป็นคนเจ้าชู้
ใจเย็น เอ้ยเอามาเขียนไว้สัตว์อีหลีนี่
มีเสน่ห์มักต้นร้ายปลายดี เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนยึดมั่นในความคิดและอุดมการณ์ของตนเองงานทุกอย่างไม่ลงมือทำเองถูกต้องเลยบ่ลงมือทำเองมักจะล้มเหลวจึงมักต้นร้ายปลายดีต้องระวังสุขภาพแต่คุณโชคดีอยู่อย่างทำอะไรมีคนช่วยเหลืออยู่เสมอ
<laughs> นี่เห็นว่า มีดาวซอยเหลือวะนี่
เจ้าสู้ เจ้าสู้ได้นี่เจ้าสู้มีเสน่ห์
<laughs>
ได้จ้าสวัสดีจ้า
ได้เลย ในวัดก็จะมีโซนขายอาหารเครื่องดื่มนะครับเนี่ยเต็มเลยสองข้างทางเลยนะยาวเลยโน่นเลยเป็นเหมือนตลาดย่อมๆเลยนะทุกคนนะอยากซื้ออะไรก็มีหมดเลยนะครับ
ป้าจุกๆเลยแม่ไข่มุกเอลิน่าเพิ่นแถมให้ฟรีพร้อมอ๋อไข่มุกใส่ฟรี
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะฟรีไข่มุกป้า อุ้ย
<laughs> จุกๆเลย นี่ครับใครมาเที่ยวนครศรีธรรมราชนะห้ามพลาดเลยนะวันนี้นะ
ทุกคนอันนี้คือวัดดังเลยนะคะวัดเจดีย์ ไอ้ไข่เรามาขอพรแล้วรู้สึกดีมาก
ขอยังไงดีนะขอให้ถึงเลข
ขอให้ถึกเลขอันนี้กำลังขึ้นหนักอยู่ค่ะว่าถ้าถึกแล้วสิมาเก็บบนจังใด <laughs> นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวัดดังนะคะของนครศรีธรรมราชใครมาแนะนำเลยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะบ๊ายบายจ้าขอให้สมหวังทุกคนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย